สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปรับ format รูปแบบนาฬิกาในคอมพิวเตอร์ Windows 10 นะครับ เพื่อนๆจะเห็นมุมด้านล่างนะครับ มันก็จะมี format ของเวลาแล้วก็วันที่นะครับ เวลาของผมเนี่ยจะเป็นตอนนี้เป็นตี 1:26 นาทีนะครับ แล้วก็วันที่ 27 ตุลาคมปี 2021 นะครับ เพื่อนๆอาจจะประสบปัญหานะครับ บางทีเนี่ยเวลามันไม่ format มันไม่ได้นะครับ แล้วก็ format ของวันที่เนี่ยไม่ได้นะครับ บางทีเนี่ยมันเอาปีขึ้นก่อน มันเอาเดือนขึ้นก่อนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะปรับเนี่ยปรับยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ date and time นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ date นะครับ แล้วมันจะขึ้นว่า date and time setting นะครับ ก็กดขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะครับ date and time regional formatting นะครับ แล้วก็กด additional date time regional setting นะครับ ดูตามเมาส์ผมเลยนะครับ เนี่ยครับ พอมันเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ตรงนี้นะครับ change date time or number format นะครับ คลิกไปเลยนะฮะ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้กดที่ additional setting นะครับ ตรงหน้า customize format นะครับ มันก็จะมี number currency time แล้วก็ date นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา config date แล้วก็ time กันนะครับ 2 อย่างนี้นะครับ time นะครับมันก็จะมี short time นะครับ 0 01.27 นะครับ อันนี้คือที่มันโชว์ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ให้มาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับ ชั่วโมงนะครับ นาทีแล้วก็วินาทีนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับเนี่ยครับชั่วโมงนะครับ นาทีแล้วก็ AM จะเป็นช่วงเช้านะครับ แล้วก็PM จะเป็นช่วงบ่ายนะครับ อันนี้มันเริ่มช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน format อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ชั่วโมงแล้วก็นาทีนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีนะครับ ลองอันนี้บ้างนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเนี่ยจะถนัดเลยนะครับตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ long time นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะปรับแค่ short time ตรงนี้นะครับ ปกติผมจะปรับแค่นี้พอนะครับ ก็คือให้รู้ว่ามันคือตี 1นะครับ28 นาที ก็คือเอาแค่ชั่วโมงแล้วก็นาทีก็จบนะครับ ถ้าเป็นเดทนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเลือกได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเลือกอันนี้ก็จะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็วันแล้วก็ปีนะครับนะครับ เดือน 10 นะครับ วันที่ 27 ปี 2021 อันนี้ก็ผมมองว่าไม่ค่อยเหมาะกับคนไทยเท่าไหร่นะครับ ปกติคนไทยเขาจะเอาวันที่ขึ้นตามด้วยเดือนแล้วก็ปีนะครับ ก็ดูว่ามันมีไหมนะครับ เนี่ยครับ อันนี้วันที่ขึ้นตามด้วยเดือนแล้วก็ปีนะครับ ลองกด apply ดูนะครับเนี่ยครับ วันที่ 27 ตุลาคม ปี 2021 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย อยากจะให้มันเป็นเต็มเลยนะครับ ก็คือ 2021 นะครับ ให้เพื่อนๆเติมตรงนี้นะครับ เติม y ตอนแรกตอนนี้มันมี y 2 ตัวใช่ไหมครับ เติม y ไปอีก 2 ตัวนะครับ ตึงๆนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด apply ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ มันก็จะขึ้น 27 ตุลาคม ปี 2027 นะครับ เราสามารถ config ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ m 3 ตัวนะครับ เราสามารถเป็น m 2 ตัวก็ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด apply นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวเลขนะครับ แต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมชอบเป็นตัวหนังสือนะครับ ถ้าเป็นเดือนนะครับ ก็กด apply ไปนะครับ แค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน format ของเวลาแล้วก็ของวันที่นะครับในคอมพิวเตอร์ โดยใช้ Windows 10 นะครับ จริงๆก็ มันสามารถเปลี่ยนได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows 7 Windows 8 Windows 10 Windows 11 นะครับ วิธีการเปลี่ยนก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมก็พยายามทำคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย ชอบคลิปแบบนี้นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยครับช่วยกดไลค์นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็พยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ประโยชน์กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ